สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาเปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมจะมาปล่อยสูตรหวยรายวันนะคะ สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะของเซียนประโคนชัยในงวดวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกนำนะคะท่านผู้ชมหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ได้เฮกันยกช่องอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเลขของเซียนประโคนชัยเขารั่วๆแตกรั่วๆสามโตตรงๆเป็นโตเน้นโตเด่นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ปังอีหลีนะคะยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเรื่องงวดที่ผ่านมานะคะเลขเซียนประโคนชัยเฮาเพิ่นจัดให้คัดให้นะคะ เลขสามโตเพิ่นเน้นให้เลยนะคะสองชุดสองหางกะมาเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็แตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะงวดที่ผ่านมา เลขห้าน้อยปกติของเซียน ประโคนชัยนะคะปังสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชมยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อ ก็คงจะได้รับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายนะคะอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนนะคะ กะติดต่อผ่านช่องแพรพารวยเขามาได้เลยนะคะทั้งช่องจะเป็นสื่อกลางให้เทิงเซียนแล้วก็เทิงแฟนช่องนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเฮากะคงจะมีคนใจจิตใจดีมีน้ำใจอยู่นะคะเพราะว่าช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้เน้นความหวือหวานะคะ บ่ได้เน้นความโปรโมทอีหยังนะคะท่านผู้ชมคือว่าเฮาเฮ็ดแนวทางเพื่อแฟนช่องของเฮานะคะท่านผู้ชม เพื่อจะมีแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้พิจารณากันในงวดนี้นะคะ จะได้เป็นตัวใดแบบใดสำหรับคนที่ได้โชคไปแล้วแล้วก็บ่ทันได้นะคะ ก็ไปติดตามแนวทางกับเซียนคือเก่าเนาะค่ะเซียนเพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบเพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหางนะคะ ก็เชิญไป รับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์ ตามสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเฮาเนาะค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเขารั่วๆแตกรั่วๆยกช่องอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
แตกสามตัวตรงๆเป็นตัวเน้นตัวเด่นบ่ได้กลับเลยนะคะงวดที่ผ่านมาปังอีหลีเนาะค่ะอาจารย์ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆนะคะงวดที่ผ่านมาเลขที่เขาตรงๆสามตัวตรงๆคือน้อยปกตินะคะอาจารย์ แตกจังๆแตกทั้งบนแตกทั้งล่างเลยนะคะ ผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภหลายนะคะอยากแบ่งปัน น้ำใจ ให้อาจารย์เฮากะติดต่อผ่านช่องแพรพารวยเขามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ทั้งช่องจะเป็นสื่อกลางให้นะคะทั้งเซียนและก็ทั้งแฟนช่องนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะเฮ็ดไว้แล้วนะคะอาจารย์
ครับ ครับเฮ็ดไว้แล้วครับ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยนะคะ
อ่าเริ่มต้นที่เลขวิ่งก็มีศูนย์
วิ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่ง
แล้วก็มีหนึ่งค่ะ
วิ่งแค่สองตัวนี่ครับ
ค่ะ เลขวิ่งจัดให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ แล้วก็จับคู่ค่ะ
ครับจับคู่ก็มีสองศูนย์
จับคู่มีสองศูนย์ค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
ครับหกชุด
ค่ะอาจารย์จัดให้หกชุดหกหางมาตรฐานคือเก่าเนาะอาจารย์ แล้วก็เลขสามตัวค่ะที่นี่
ครับ ตามตัวก็เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ด ห้าหนึ่งค่ะ
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์ค่ะ
ครับผม
สามตัวกับฟันให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะอาจารย์สองชุดสองหางนะคะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่านะคะอาจารย์งวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้คัดให้นะคะ หกชุดหกหาง มี สองศูนย์ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ถูกต้องบ่คะอาจารย์
ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้ศูนย์กับหนึ่งนี่เด่นซ้ำกันแม่นบ่คะอาจารย์
ทำกันเลยครับวิ่งได้
ค่ะ เทิงลาวเทิงน้อยนะคะเลขสามตัวสองชุดสองหางคือเจ็ดห้าหนึ่งกับเจ็ดหกศูนย์เนาะค่ะอาจารย์ ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะในวันนี้
ครับ ครับคุณเน้นก็มี มื้อนี้ผมจะจะเน้นให้สามชุดคือสองศูนย์
ฟันไปที่สองศูนย์ค่ะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
หกศูนย์
แล้วก็หกศูนย์ค่ะ
ครับผม
จัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะสายสำหรับตัววิ่งเอ้ยสำหรับตัวเน้นตัวเด่นนะคะอาจารย์เลขวิ่งก็ให้สองตัวค่ะเลขสามตัวเด้อค่ะอาจารย์เสมอภาคคือเก่าบ่ค่ะ
ครับ สามตัวเสมอภาคครับเรียนได้ทั้งหมด
ค่ะเพราะว่าเลขสามตัวเซียนคัดให้แค่สองชุดสองหางหน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะค่ะ เซียนประโคนชัยเฮาเป็นที่น่าจับตานะคะเลขของเซียนเฮา เข้าแทบจะทุกงวดเลยนะคะว่าว่าจะเป็นลาวหรือว่าน้อยนะคะบางครั้งก็เข้าน้อยบางครั้งก็เข้าลาวบางครั้งก็มาเทิงนาวเทิงลาวเทิงน้อยเนาะอาจารย์ สำหรับสูตรของเซียนเฮาเพิ่นจะบ่คัดให้หลายชุดหลายหางนะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกก็ให้เลขเซียนเฮาเข้าเทิงลาวเข้าเทิงน้อยแตกเทิงรัฐบาลไทยนะคะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ไทยสุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับท้ายสุดสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันเด้อทั้งหวย ฮานอยทั้งหวยลาวทั้งหวยรัฐบาลไทยเฮา ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อรวมตั้งแต่พารวยนำก็ ขอให้โชคๆมั่นๆ ให้ได้รางวัลใหญ่ๆ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์
เด้ อ ครับ
อาจารย์ก็ คนเป็นคนอวยพรคนให้แนวทางก็ให้โชคๆมั่นๆนำกันนะคะ ขอขอบพระคุณแนวทางที่ดีที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะท่านผู้ชมเสียงที่เซียนประโคนชัย ฟันธงให้ในงวดนี้นะคะสำหรับสูตรหวยรายวันนะคะเล่นได้เทิงเล่าเทิงน้อยในสูตรเดียวกันนะคะสูตรของเซียนประโคนชัยเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางนะคะเพิ่นจะคัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะงวดนี้เซียนก็จัดให้ฟันธงให้หกชุดหกหางมีสองศูนย์ สองหนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกศูนย์แปดศูนย์นะคะเซียนเน้นให้แค่สามชุดสามหางคือสองศูนย์หกศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขสามตัวเซียนกับฟันให้สองชุดสองหางเน้นๆคือเจ็ดห้าหนึ่งกับเจ็ดหกศูนย์นะคะนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลสูตรหวยรายวันของเซียนประโคนชัยค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยรายวันของเซียนเฮานะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ ผ่านนะคะสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ